สบายดียามสาวพี่น้องเมื่อนี้มาพบพาอกันอยู่บ้านเม,มียทุกคนเ <c oughs> มื่อนี้สิพาทุกคนมาเบ่งเนาะมาเบ่งอันแพนแผนสิเฮ็ดเงินครัวพี่น้องแต่ว่าก็สิเฮ็ดในบอดนี่แหละแต่ว่าเป็นแพนเมื่อนี้กําลังอันเทียงกันกับเมียอยู่เรื่องเรื่องแมทเพื่อ <c oughs> กำลังไปเอาแมทมาแทกอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ ได้ยินเสียงอยู่พี่น้องขลังขลังหลังทางหลังอยู่เขาเจ้ามาอันขุดดินขายมาจกดินขายพูนอยู่บ้านทางทางเทิงคิดว่าคิดว่าเขามาขุดดินขายอันนี้ได้ยินเสียงรถแมคโครอยู่กะว่าชิซื่อดินมาทมใ่วันนี้ทงใบซิเห็ดเงินคั่วอันนี้เป็นเงินใหญ่เงินใหญ่เงินเมียแต่ว่ายังโบทันเดมีเงินคั่วกะวาสิเห็ดเงินคั่วด้วยงบสามหมื่นบาท โมโหเสีเลหรือบอ <laughs> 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 เอาซ้ำงบพป่นอง <laughs> บนบนเน้นรูลาเน้นอยู่ได้ทางก็ไผ่ทุกคนแมคโคลทางก็ไผ่ ที่ดินไว้ทุกคนถือลลรถล,ล,ละหาร้อยบาทสั่งไว้4ีรถไปทมเฮือนไทยราค่าพอเอาอยู่พี่น้องไงรถละหาร้อยบาทก็จะสะให้พร้อมาไล่จากกลับมาแต่โซนนักเแี่นนะทุกคนหน่อโซนนิดหน่อยแหละทางกับสิพานั่งกิงแก้วไปสีดั๊กซินทุกคนเป็นวัคซีน นั่นจะเป็นวัคซีนตานเสือทุกคนเพราะว่าเด็กหน่อยแต่ละคนที่ว่าเกิดใหม่เขาจะต้องได้รับการสีดวัคซีนกำลังนอนลูกกำลังนอนเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงแล้วสิพานั่งกินแก้วไปสิดวัคซีนทุกคนไปสีดอยู่บ้านซีสว่างติดกบับบานนาโมงเนาะเป็นห้งหมอหน่อยที่ว่าบ้านเฮาเอินว่าสุขศาลาเป็นสุขศาลา ไทยกล่องเลี้ยลูกบายดีป่าลุงมลุกขอบใจป่าลุงมเนอที่ซื้อเสียตองางามให้นอนนะทุกคนกลางเวรนเนาะกลางเวรนเนาะหูหูนอนกูจ,จูดอยู่แล้วก็นี่แม่เพิ่นก่อให้ก่อพระโฮ่งให้เหตุผลคือบ่งเดี๋ยวส่วงนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวส่วงตอนบ่ายเนาะกินข้าวแล้วกับสีพา กินแกวไปสีวักซินนะทุกคนทมเรียบร้อยไปเลยทุกคนเบิดหาลดมดเงินอยู่2,500บาทแต่ว่าเขาดีก็คือแบบเขาจะดุดให้พ่อมพี่น้องแบบบานเอาเอึนซะให้พ่อมแต่กมจริงก็ดุดนั่นแหละดุดหรือว่ากวดจะก,กวดให้พ่อมอันนี้เป็นเป็นบอลเซียเงินไทยเาะเงินไทยกับหกเมตรครึ่งพี่น้องตั้งแต่ต้นเช้าตัวนี้มา เจอตัวนั้นน้องหกแมตร์เครึ่งก็ยังรอถาสร้างเพิ่นเดียวเพิ่นสิประเมินราคาให้ว่าสิบิดเท่าใดแต่ว่าแรกๆสิต่างเสาก,กับมูหล,ลังคาไปก่อนยังบ้านเด้แอมยังบ้านด้แอมข้างมันทุกคนเดียรบร้อยหัวมุ่นมุ่นขากอีลีหัวก็จะแปลงทางกันลดเขา แล้วก็สายไฟกขาดฮาก็ต่อใหม่ยัยงใส่ไฟน้ำพะเถาอยู่เอามาบนันทึกสพอนได้ลูกแล้วทุกคนมา <laughs> <laughs> เฮ่เนาฮนนน่นอนอาฮ่าฮ่าน่าน่นฮนาฮ่าฮนาฮ่าฮ้า่าฮ่นฮ่า หน้ามบนเลียงก็ร้อยทุกคนซาลอยซาพรเมื่อนี้มีแผนสิไปบักสองพว่าเมื่อเอิญเมื่อยังตื่นเมื่อเอิญเมื่อยังเมื่อเอิญเมื่อบุญบาทพี่น้องแมม่นยยาเลตุส่วนส่วนเอฟซีมากินข้าวปุ่นเลยเอฟซีมากินข้าวปุ่นเลสบายดีทุกคนเอินบุญบานเขาอะไรดุสาวพี่แม่แม่ สวัสดีทุกคนลูกสาวข่อย้อย่วนเอฟซีมากินข้าวปุ่นในมืองนะสวัสดีทุกคนเดีทุกคนข้าวปุ่นวันนีอยากเบินเนจันเบิร์เิร์ออยกิดที่ทุกคนแจ้ก้อยมันหอนขึ้ตุ่มะไตุ้มอไอยู่ฝนไปสักยาฝนชีอู้แวะอู้แวะแล้วเหมือนนี้นอนนั่น เดี๋ยวไปฝ<ร>อกกันอยู่บอนสักยาทุกคนไปก็ได้ไหายไปสักยามากว้ายผู้ลองคนกับกี่ไทยน่องใจกว่าควร ได้สอบระดัสหาโลสอบบังดูไดงจกเ้เนกา1ิพนเสนเก้าสิบสามพันสองกระสอบอวมาดึงมาดึงมาดึงพอดีหาได้หาร0 0บาทเนาะได้หาได้หาร0ายบาทมาแต่ตลาดเลยทุกคน กวาดซิไปตลาดมื้อนี้ก็คือแบบมื้อนะนะบุญบ้านเฮาเนาะทุกคนบ่อยอีกเทื่อนึงอ้าอีแมย์สืบสะพอใหญ่ต้องย่างขาดพี่น้องต้องย่างขาดสะพอนได้ยังนี่นะโอเคขนมของกินมาได้ทุกคนเดี๋ยวเอเห็ดขนมขนมืม้อนอย่าลืมเฮ็ดขนมแล้วเอาใหม่เฮากินน้ำเปล่าเฮาอยู่คนละบ,บ้านแล้วมื้อนี้นบุญบ้านชุบโตมาได้บ่ได้มื้ออื่นไปมาได้ไอมมื้อนเนาะทุกคนกินอยู่บ้านสะพอนเดี๋ยวไปค้างเลยดิ ถั่วถั่วกระหล่ก็ะม่วงนะะ ออดเทือนอลไรทุกคนตอนแรกถ่ายคลิปตอนมาออดเฮือนแล้วว่าสื่อยังไม่ไหนสื่อยังไม่ไหนแต่บัดน,นี้กล้องมันมีปัญหาผมลบคลิปเองก็เลยมาถ่ายใหม่หลังจากเขาเอาที่ดินนันมันลงลแหละทุกคนแบบหัวมันก็มุนก็เลยได้มาซ้อมหัวมาซ้อมกับฝ่าเท้าฝ่าเท้ากันลังเฮ็ดอยู่แต่ว่าโมเมนต์พอคอ,องอันเมียากาเนาะแต่ว่าเป็นอันน้องซ้ายของแม่เท่า เพราะว่าเมียเ้าแบบบบมีพอ่อเนาะทุกคนพอเสียแต่แต่แต,ตอนยังหน่อยๆน่อยแต่อยู่กับแม่และกะทีสำคัญก็คือเป็นลูกคนที่สองคือกันกับเฮาเลยอันอยู่กับไลเลียซูซีกันเท่าไหร่พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปบิ่งกอนลูกนอนแล้วป้าอ,อยู่ง่าย เ <c oughs> ปตลาดกับโบได้ย,ยังรับพี่น้องแต่ละคนกะเกียมไปสื่อเครื่องไว้ใส่งานบุญมืออื่นแต่ว่าบุญบริจัดใหญ่ยังพี่น้องบริมีรำบอกลำวงคือแต่ก่อนแอกเอาแบบเงียบๆเอาแบบพ่ออ่ะแล้วหีดแล้วพองซื้อบุญกับบุญกลมเขาแต่คนละกะมือเฮือกเป็นมือตักบาตรแล้วก็บจบงานบุญ <c oughs> ง่ายๆกับบุญแบบกินเือนไปเงอนมัน่นอะไรพี่นอ้องนั่นแหละ บุญส่วงโควิดเอาเอาพอมันเหลือซื่อเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสิคอตัวไปก่อนพอกันคลิปหนาะสำหรับคลิปนี้กะสิคอเกล่าว้ามาสบายดีขอบใจพี่น้องหลายๆบ๊ายบาย